มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 3 ครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจดังนี้ ณ บ้านเลขที่ 76/1 หมู่ 1 ตำบลลาดบัวหลวง อำเภอลาดบัวหลวง นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 2 ครอบครัวได้แก่ ครอบครัวนางราวัลย์ พรหมโต ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ 25/1 หมู่ 6 ตำบลหลักชัย ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 4 คน และครอบครัวนางมะรอดพ้น ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ 76/1 หมู่ 1 ตำบลลาดบัวหลวง ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 2 คน ไม่มีผู้เสียชีวิต ณ หมู่ 5 ตำบลวังจุลา อำเภอวังน้อย นายประพันธ์ ตรีบุปผา ปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัว นางชูศรีโพทองมา ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ 125 หมู่ 5 ตำบลวังจุลา อำเภอวังน้อย ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 3 คน การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยด้วย